สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจประกิจแทรกเตอร์รถไถมือสองศรีสะเกษกลับมาพบมาพ้อกับทั้งร้านประกิจรถไถกันอีกแล้วมื้อนี้เป็นคลิปประจำวันที่ 30 มีนา2567ครับเป็นคลิปสิ้นเดือน มื้อนี้ก็มีรถคันดีๆงามๆมาเสนออยู่ 2 คัน เป็นคูโบต้าทั้ง 2 คันนั่นแหละเป็น L3408 กับ L3608 ครับผมเดี๋ยวพาเบิ่งกันเลยครับว่าเป็นยังไงพอใส่พอสอยบอมาเบิ่งครับ คันแรกนี่เป็น L3408 ครับคันนี้ก็คือปรับสภาพให้ใหม่ ปรับสภาพให้ใหม่ก็คือว่าเฮ็ดสีสันเด้อพี่น้องเด้อ เครื่องก็บ่ได้เฮ็ดดอก เครื่องนี่ยังเดิมอยู่แต่ว่าโปรยสีไปเรียบร้อยแล้ว เครื่องยังเดิมอยู่คันนี้ โปรยสีไปให้มันงามๆพอสีสันมามันบ่งามก็เลยโปรยให้ เฮ็ดสีหล่อเฮ็ดสีหมดคันเพิ่นเอาไว้ว่าไป เดี๋ยวสิลองมาพามาเบิ่งว่ามันสิพอใส่บ่ คันนี้มาพร้อมกับอุปกรณ์ดันดินหนา ดันดินหนากับผานหลังครับ ดันดินหนานี่เป็นของทีที่เฟิร์สขึ้นเร็วลงเร็วดีอยู่ ผานหลังเป็นผาน ตาสร้าง เป็นผานหาใบเหลือบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อใบเหลือ บ่หลายปานใดบางอยู่ ขี้เมานั่นก็ดีอยู่ บุษลักด้านหลังก็เฮ็ดสีสันให้หมดแล้ว แขนนี่ก็ เปลี่ยนให้ใหม่ เปลี่ยนเบาะให้ใหม่เปลี่ยนหลังคาให้ใหม่ระบบไฟ เฮ็ดหมดคันแล้วคันนี้ระบบไฟมี ระบบไฟ ติดหมดระบบไฟก็คือว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนไฮดรอลิกให้เรียบร้อยแล้ว คือว่าเอาไปนี่พร้อมใช้งานเลยคันนี้ เอาไปก็คือว่า <coughs> เติมน้ำมันงานเติมน้ำมันแล้วใส่อย่างเดียว เดี๋ยวสิลองครับ ลอง บ่ได้ลองให้เบิ่งหลายเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันไงมันฝนบ่ตกมาจักเทื่อ มันไงก็สิลองให้เบิ่งแค่ระบบขับเคลื่อนสี่ลงสี่ล้ออิหยังประมาณนี้นะว่ามันใส่ได้ดีบ่เนาะ มาฟังเสียงเบิ่งก่อน เบิ่งน้ำครับ ไอนี่มีเด้อพี่น้องเด้อ คันนี้เด้อ ไอบาง เบิ่งลูกหมาก ลูกปืนนี่ถือว่าโอเคอยู่ครับ ลูกหมากแน่น ลูกปืนก็นิดนึง ข้างนี้ก็ลูกปืนก็นิดนึงครับ ลูกหมากแน่นดีอยู่ รถคันนี้มีไอบางๆ มีไอนิดนึง ก็คือว่าสำหรับพี่น้องที่ว่าเพิ่นบ่ฮู้ว่าไอบางๆ มีไอนี่หมายความว่าจั่งใด ไอนี่คือว่าเครื่องเริ่มบ่ได้เต็มร้อยนะ สมมุติว่าเครื่องมี 100 เครื่องหลวมนี่ตีไปเลยต่ำกว่า 50 ควันขาวออกแตกกุ้มกุ้มกุ้ม เฮ็ดงานบ่มีแฮง เฮ็ดงานบ่มีแฮงคือการดันดินหรือการไถนี่มันบ่สู้มือสู้ตีนน่ะนะ คือไถไปแล้วบ่มีแฮง อันนั้นคือเครื่องหลวม เฮ็ดงานบ่ได้แล้ว ต้องผ่าเครื่อง สำหรับเครื่องมีไอ เป็นจั่งใด เครื่องมีไอนี่คือเครื่องเริ่มบ่ดี แต่ถามว่ายังใช้งานได้บ่ ยังใช้งานได้ สำหรับพี่น้องที่ว่าสิเอาไปใช้งานส่วนตัวก็แก๊กได้นะ เพราะว่ามันยังแรงอัดมันยังถือว่าโอเคอยู่สำหรับคันนี้ บ่ว่าสิเป็นการไถ บ่ว่าสิเป็นการดันดิน ต้องบอกจั่งซี้ ให้ข่าวกันบ่แม่นนะ เครื่องมีไอแล้วต้องผ่าเครื่องอย่างเดียวเด้ บ่แม่น อันนี้หลายๆ คนเขาอาจสิบ่ได้เปิดเบิ่งเบิดเปิดหยัง แต่ว่าผมนี่เปิดให้เบิ่งเลย มีไอคือบอกว่ามีไอ แรงดันเริ่มตก แรงอัดเริ่มตกลงมาแล้ว ตีไปประมาณสัก คันนี้เหลืออยู่70% สภาพ 70% แต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้เลย ราคามันบ่สูง ราคามันบ่สูง พี่น้องพอเอาไปใช้งานได้บ่ ใช้งานได้สำหรับพี่น้องที่ว่ามีนาจำ 20-30 ไร่สบายๆ รับจ้างนิดหน่อยได้ตามสบายครับคันนี้ ใส่ไปจนกว่าพุ่นละ มันสิสตาร์ทยาก เครื่องหลวมพุ่นละ แต่อันนี้สตาร์ทง่ายอยู่ บ่ได้เผาหัวด้วยซ้ำคันนี้ คันนี้บ่มีเล่มเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีเล่ม เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่หมดแล้ว ราคาบ่สูงปานใดดอก ผมถือว่าเป็นการปรับสภาพให้พี่น้องพร้อมใช้ ยางหน้าโอตานิ ยางหน้าโอตานิเหลือนี่ประมาณจัก 80% ได้ ยางหน้า ยางหลังเป็นของดันล็อป ใช้ได้หลายปีอยู่ครับ ยางหลังของดันล็อป ยางหลังของเพิ่นนี่สิแตกจังซี่ล่ะ แตกจังซี่ แต่ว่าบ่เป็นหยัง ยังงามอยู่ คันนี้ราคาอยู่ที่ 145,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ 145,000 บาทสำหรับ L3408 ปรับสภาพให้พร้อมใช้งาน สีสันกะบ่ได้ขี้ร้ายขี้เหร่ละ เฮ็ดหยังให้ได้หมดละ คือเอาไปนี่ก็พร้อมใช้งานได้เลย สำหรับพี่น้องที่ว่าบ่ได้ว่าเอาไปบู๊งานหนักๆ ส่ำนี้พอใช้ มีเงินมีทอง ใช้ไปปี 2 ปี อยากเปลี่ยน อยากเทิร์น ก็แม่นว่าอยู่บ่ไกล ลบเอามาตีเปลี่ยนเป็นคันใดก็ได้ L40 L50 คันแม่นมีเข้ามาใหม่ บ่ได้ยาก ร้านผมนี่บ่ได้ยาก แต่ว่าสิบ่ได้ราคาเก่าเด้ ต้องบอกกันเพื่อความสึกหรอเข้าไปนำแน่นะ อ่ะ ต่อไปมาเบิ่ง L3608 ครับ 145,000 บาท L3608 คันนี้ประมาณปี 53 นะพี่น้องเด้อ เพราะว่าเป็นกอง กองมันเป็นกองหน่อยอยู่ กองแบบกิบล็อก โอ้ กองแบบบิดล็อก คันนี้มาพร้อมกับอุปกรณ์ดันดินหน้าหนึ่ง เป็นตราช้างครับ 163E ยางหน้าเป็นของดันล็อป ยางหน้าของดันล็อปเหลือประมาณ 40% ได้ แล้วหนาอยู่ปีนี้ ยางหลังกับของดันล็อป แต่ว่าเหลือหลาย เหลือ 60-70% ใช้ได้อีกหลายปีเลย ยางหลังใช้ได้อีกหลายปี คันนี้มาพร้อมกับอุปกรณ์ดันดินหน้าเนาะ ผานหลัง ผานหลังเป็นผาน 226 ผาน 26 อีโปครับผม ผาน 26 อีโป ก็คือใบกะบางแน่อยู่หลัง <laughs> พอได้ไถอยู่ พอได้ไถอยู่ ด้านหลังกะสะอาดสะอ้านดีอยู่ครับ เก็บหัวซึมให้หมดคันแล้ว คันนี้ก็คือกันครับ เก็บระบบฟงระบบไฟให้หมดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เก็บระบบฟงระบบไฟให้หมดแล้ว ก็คือว่าเอาไปนี่ก็พร้อมใช้งานคือกันคันนี้ เดี๋ยวสิมาลองสตาร์ทลองขับให้เบิ่ง เฮ้ย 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 มาเคลียร์โกแบตนะ โกแบตรวมตัวนี้ เร็ว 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 โกแบตรวมพี่น้อง เดี๋ยวโม่ต่อกัน โกแบตรวม เฮ้ย ขยับโกแบตก่อน เข้ากันเถอะ ขยับโกแบต เสียงดีครับ คันนี้บ่มีไอครับ เครื่องดีเสียงม่วน เป็นรถปี 53 ที่ว่าเสียงดีเสียงม่วนอยู่ เครื่องเดิมๆบ่เคยแกะ ลูกหมาก เอ้ย ลูกปืนนี่หลวมนิดนึงนะครับ ส่ำนี้ ลูกหมากก็หลวมนิดนึง ลูกหมากก็หลวมอยู่นิดนึง ข้างนี้ก็หลวมส่ำๆกันครับ แต่ว่าข้างนี้ลูกหมากหลวมแฮงแน่อยู่ เดี๋ยวสิเปลี่ยนลูกหมากให้แล้วกัน เดี๋ยวสิเปลี่ยนลูกหมากให้ เดี๋ยวเปลี่ยนลูกหมากให้เด้อคันนี้เด้อ คันนี้ เครื่องดีบ่มีไอ น้ำบ่ดัน เปิดราคาไว้ที่ 235,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับรถ 336 ประมาณปี 53 เพราะว่าล้อเล่มผมเพิ่งไปปิดงวดศรีสวัสดิ์มา เจ้าของเก่าเพิ่นนี่เอาไปเข้าศรีสวัสดิ์ไว้ เป็นกองน้อย พอใช้อยู่ครับ แฮงถือว่าโอเคอยู่ สำหรับพี่น้องที่ว่าหาราคาบ่สูงบ่แรง สองคันนี่พอใช้ทั้งสองคัน สำหรับผู้มีเงินบ่หลายก็เอารุ่นนี้ไปไว้ใช้ก่อน สำหรับที่ว่าพี่น้องมีเงินอยู่ 200,000 กว่าบาทก็เอารุ่นนี้ไปไว้ใช้ก่อน ทั้งนั้นทั้งนี้เลยก็สิว่าหยัง เพราะว่า รถนี่มีแต่คนอยากได้คันดีๆงามๆทั้งนั้นล่ะ คันแม่นว่าพูดถึงว่า แต่ว่าตอนนี้คันแม่นว่าเฮาเงินบ่ทันหลาย เศรษฐกิจบ่ทันดี เอาส่ำนี้ไปไว้ใช้ก่อน ครับ การเป็นหนี้หลายนี่บ่ดี มีเงินมีทอง เศรษฐกิจดีๆ จะค่อยมาตีเทิร์นตีเปลี่ยนเป็นรุ่น L40 L50 MU อิหยังไปกว่าไป ส่ำนี้ใช้ไปก่อนในครอบครัว เป็นหนี้หลายบ่ดีครับผม ฝากไว้ มื้อนี้ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกสองคัน ก็คือ L3408 ราคา 145,000 บาทเนาะ แล้วก็ L3608 ราคา 235,000 บาท ซึ่งก็มีอีกหลายคันอยู่ครับ รถอยู่หน้าบ้านน่ะ 10 กว่าคัน อยู่ในนี่ก็ยังว่างหมดทุกคันอยู่ 36 SP เดี๋ยวมารีวิวเบิ่งมื้อหลัง 39 คันนี้อยู่ที่ราคา 225,000 บาทครับพี่น้อง 39 คันนี้ราคา 225,000 บาท คันนี้เป็นประมาณปี 56 57 นี่แหละ รู้สึกว่าสิเข้ามาอยู่ กำลังเข้ามาบ่ทันโดน ตัวนี้ก็สิอยู่ 200,000 กลางๆ อันนี้ 200,000 เท่าไหร่นะคันนี้ 202,000 345 Di ประมาณ 200,000 กว่าบาท คลิปที่แล้ว คันนี้ L40 L4018 ถ้าแม่นพี่น้องอยากได้ L40 คันนี้ผมสิขายในราคาที่แบบว่า เครื่องดีอยู่เด้ เครื่องดีใจดีอยู่ ผมขายให้ในราคาที่ว่าบ่ข้าม 300,000 แล้วกัน ผมขายอยู่ที่ 295,000 บาท เดี๋ยวสิมารีวิวเบิ่งคลิปหน้าเนาะ คันนี้ 36 SP คันนี้ก็อยู่ที่ราคา 275,000 บาท 36 SP 290,000 270,000 คันนี้ก็ยางดียางงามอยู่ พอใส่ทั้งสองคันนั่นแหละ เดี๋ยวผมมารีวิวเบิ่งมื้อหลัง มื้อนี้ยืดยาวแล้ว ฝากไว้ พี่น้องอยากมาเบิ่งอยู่บ้านก้านเหลืองคือเก่า หม่องเก่าหม่องเดิมครับผม บ้านก้านเหลือง ตำบลหมากเขียบ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ เบอร์โทรศัพท์ 0819778684 0651200745 อยากเบิ่งคันใดเป็นพิเศษ อยากเจาะคันใดเป็นพิเศษ เบอร์ทั้งสองเบอร์เป็นเบอร์ไลน์ ทักไลน์มาแล้วอยากวิดีโอคอลเบิ่งกะโทรมาได้ อยากเบิ่งส่วนตัวกะเบิ่งได้ อยากเบิ่งหม่องใดถ่ายให้เบิ่งได้ เพราะว่าบางคนอยู่ไกลๆ กะบ่อยากเสียเวลามานะ อยากตรงปกบ่ จั่งซี้บ่ได้ บ่มีปัญหา อีกด้านหน้าก็คือ 3A อะไรอยู่ด้านหน้านะครับพี่น้องเด้อ ที่ถนน 220 ถนนเส้นศรีสะเกษขุขันธ์ ออกจากเมืองมา 10 กิโล ไปฮอดจอดถึง ไปหามาแวะได้ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณหลายๆ ครับ มื้อนี้ขอตัวลาก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ